ส่งงานครับ Accord G9 2.4 นะครับ คันนี้ remap น้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ เพิ่งทำท่อเสร็จเลยนะครับ เดินท่อใหม่ ท่อออกคู่นะฮะ คันนี้ล้อ 18 นะครับ ไมล์ประมาณ 200,000 เดี๋ยวมาดู K24 ท่อคู่ล้อ 18 วิ่งยังไงนะครับ น้ำมันโซฮอล์95 Accord G9 2.4 นะครับ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นเลยนะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไบแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับไป ล้อ 18 ท่อคู่ K24 G9 ลิ้นไม่หลีด้วยจ้ะ โอเค มีรถ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ